มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รอรับเงินเลย รัฐโอนให้ 16 พฤศจิกายนนี้ ใครได้บ้างเช็คเลยนะคะ กรณีเยียวยาแท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์วันที่ 14 พฤศจิกายน 64 นะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผย หลังครม.มีมติเห็นชอบ มาตรการช่วยเหลือกลุ่มอาชีพผู้ขับรถแท็กซี่และวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง ที่มีอายุเกิน 65 ปีนะคะ ที่ไม่สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 และประกอบอาชีพขับรถอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 29 จังหวัด โดยกรมการขนส่งทางบกเปิดให้ผู้ขับรถแท็กซี่และก็วินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่เข้าเงื่อนไขนะคะ รายงานยอดลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ช่วยเหลือรวมทั้งสิ้น 10,789 รายค่ะ แบ่งเป็นผู้ขับรถแท็กซี่นะคะ 5,921 ราย และวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง 4,868 รายค่ะ จำนวนนี้ผู้ที่ตรวจสอบแล้วว่ามีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือประมาณ 7,017 ราย และรอผลการตรวจสอบประมาณ 3,772 รายค่ะ โดยกำหนดโอนเงินให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์รอบแรกในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 นี้ค่ะ ผ่านทางบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัญชีเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ตามที่ได้ระบุเอาไว้ในเอกสารการลงทะเบียนสำหรับผู้ขับรถแท็กซี่ในกรณีรถเช่าขับ กรมการขนส่งทางบกจะตรวจสอบข้อมูลจากผู้ให้เช่า ก่อนที่จะพิจารณาว่าเข้าเงื่อนไขเป็นผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือหรือไม่ และจะกำหนดวันสำหรับโอนรอบที่ 2 ต่อไปค่ะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ กล่าวว่าสำหรับวินจักรยานยนต์รับจ้างแล้วก็รถแท็กซี่ส่วนบุคคลที่ประกอบอาชีพใน 13 จังหวัด ตามข้อกำหนดฉบับที่ 25 แล้วก็ฉบับที่ 28 ประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ฉะเชิงเทรา ชลบุรี พระนครศรีอยุธยา นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา จะได้รับเงินช่วยเหลือในอัตรา 10,000 บาทต่อคนค่ะ ส่วนผู้ขับรถแท็กซี่แล้วก็วินรถจักรยานยนต์รับจ้าง ที่ประกอบอาชีพใน 16 จังหวัดตามข้อกำหนดฉบับที่ 30 จังหวัดกาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง จะได้รับเงินช่วยเหลือในอัตรา 5,000 บาทต่อคน สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1584 ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ